ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษครับฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับฮานอยพิเศษนี้ก็จะออกทุกวันทุกวันนะครับ เวลา ห้าโมงเย็นนะ ห้าโมงเย็นนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะครับมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกทุกทุกเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ให้หกกับเจ็ดนะมาเจ็ดสามนะครับ เดี๋ยวตัวเน้นผิดตัวนะครับอืมไปเน้นที่สี่กับห้ามันมาเจ็ดสามนะครับอ่ายังไงไงก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับตัวเน้นมันไม่ค่อยมานะมันจะมาตัวที่ไม่เน้นนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับวันนี้เด่นหกกับเจ็ดนะ เมื่อวานนี้ก็หกกับเจ็ดนะ เมื่อวานนี้หกกับเจ็ดเหมือนกันวันนี้ก็หกกับเจ็ดอีกนะครับครับประมาณนี้นะครับ ไปดูที่หกอะไรเจ็ดอะไรนะครับ ศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ แปดหกแปดเจ็ดนะครับแปดหกแปดเจ็ดนะครับ เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับอืมตามนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าศูนย์หนึ่ง แปดเก้านะครับตามนี้นะครับ ไปนะครับจดไปใครชอบก็จดไปใครไม่ชอบก็ลื่นๆไปนะครับพอเน้นที่เจ็ดนี่แหละอ่าครับเวทีนะครับแต่เด่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเด่นอยู่ตรงนี้นะส่วนอันข้างล่างนี้เป็นตัวรองแล้วกันนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับตัวรองมันชอบมานะบอกไว้ก่อนนะครับใครตัวเน้นอาจารย์ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่นะอ่าประมาณนี้นะครับ อืมเจ็ดครับ ศูนย์หนึ่งก็เด่นนะครับศูนย์หนึ่งก็เด่นนะอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์หนึ่งนะ อ่าศูนย์หนึ่งใครชอบศูนย์กับหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยครับใส่ในวงกลมนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งเน้นที่เจ็ดนะครับรองหกนะส่วนศูนย์กับหนึ่งใครคำนวณเป็นคำนวณออกมามามีศูนย์กับหนึ่งก็จัดเลยนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ฮานอยพิเศษออกห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับดูไม่ทันในมือแตะวิดีโอพักไว้นะหยุดนะครับเราจดเอาทุกตัวทุกตัวเลยนะครับแล้วไปเลือกดูนะไม่ใช่ว่าเอาตัวเดียวชุดเดียวนะครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ